คากลาย
ครับก็เป็นนิมิตหมายอันดีครับที่สนามแห่งนี้ครับฝึกปั้นเยาวชนคนรุ่นใหม่ออก ออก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 
เอาละครับออกมาเรียบร้อยครับเที่ยวกลับสายน้ำเทพเรืองฤทธิ์ได้มาหนึ่งเที่ยว ดูที่ว่าเที่ยวนี้จะปิดฉากได้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับจอมขมังเวทสักขลายเต็มเอิกขุนศรีขุนพันจะคืนฟอร์มได้หรือเปล่าใส่กันมาง่ายง่องหัวเริ่มพายท้ายเริ่มเปิดแล้วจ้า
เปิดขึ้นมาครับถือว่านี่ยังเป็นยกแรกยังไม่ถึงยกสองยกสามยกต้นต้นนี่ต้องดูเชิงกันก่อนไม่ว่าจะเป็นขุนศรีขุนพันร่องน้ำแดงเจอกับเรืองฤทธิ์เทพถือว่าได้เปรียบเพราะว่าได้เปรียบอะไรได้เปรียบได้หนึ่งคะแนนขุนศรีจะพลิกได้หรือไม่จะพลิกได้หรือไม่จะพลิกได้หรือไม่ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครจะพลิกใครจะเป็นผู้พิจาใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้ยังดูไม่ได้หัวยังจะเหลือหัวเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละว่าเอาละเว้ย
เอาเลยเอาละดูที่ว่าเทพเทพเรื่องนี้จะปิดบัญชีได้หรือไม่น้อยยังกอดของกันอยู่ท้าวขุนศรีขุนท้าวขุนศรีขุนพันในบีจีกันมาไม่แน่ซะแล้วครับอาจจะมีเที่ยวสามจับตาดูดีๆเที่ยวนี้มันกระจุยกระจายบอกว่าน้ำเป็นไฟเป่าก็เทพขุนศรีขุนพันท้าวขุนศรีขุนพันแล้วคอ เทพเรื่องนี้ตีไม่ออกไม่ได้มันคู่กี้สูสีเบียดกันมาแบบนี้ก็คู่กี้สูสีเลย
ดูตามสายตามาคู่ที่สูสีขุนศรีขุนว่าไงจะกระทบได้เทพเรืองฤทธิ์เอาเลยเริ่มสปีดให้จังหวะหนึ่งสโตยกพัดไปให้จังหวะชึดเรื่องของเรืองฤทธิ์เริ่มดีแล้วก็เข้าเส้นชัย
ทันหรือไม่ทันครับสำหรับท้าวขุนศรีขุนพัน ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการกรรมการผู้ทรงเกียรติผู้ราชาชักธงน้ำเงินให้กับเทพเรืองฤทธิ์เป็นเรือชนะครับเทพเป็นเรือชนะครับ